น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่ไอไม่พ่นนะฮะ คานหน้าเดิม เดี๋ยวลองขับให้ดูครับ เครื่องเกียร์ดีนะฮะ แต่ว่าสีไม่สวย พวงมาลัยเบามากตัวนี้ เล่มเอกสารมีครบภาษีหกห้านะฮะ โอ้โหแรงมาก ปิดไว้ก่อน ไปครับ เบามากนะฮะเดี๋ยวจะลองเลี้ยวให้ดูครับ อย่างกับขับพวงมาลัย power นะฮะ ลื่นๆเลยนะฮะ ช่วงล่างก็นิ่งนะฮะคันนี้ เรามาจอดไว้ข้างบ้านนะฮะ ประมาณนี้ครับผม เหมาะเข้าไร่เข้าสวนนะ